มาที่ออนพี่ขวัญไม่ถามอะไร
ค่ะ
อะไรทำให้แบบไหลบ่า ประเด็นไหน
อ๋อหนู เห็นเพื่อนร้องไห้แล้วก็ร้องไห้ตามค่ะ
อ๋อ
ใช่คือมันเหมือนแบบ หนูคิดว่าหลายคนในวงน่าจะเป็นเหมือนแบบ เราคิดว่า
อืม
เราต้องพยายามเข้มแข็งตลอดเวลาเพราะว่า เหมือนเราต้องสวมหน้ากากอะค่ะที่ว่าเราจะต้องแบบ ไม่ perfect เราก็ต้องเก่งอย่างใดอย่างหนึ่งเราต้องห้ามอ่อนแอเราต้องแบบเป็นแบบที่ทุกคนคาดหวังแบบที่ให้เราเป็นอะไรเงี้ย
อืม
ไม่งั้นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดนด่าบ้างโดนแอนตี้แซะหรืออะไรใดๆก็ตามแต่ว่าแบบ
อืม อืม
หนูชอบประโยคที่พี่จอมขวัญพูดนะคะว่า อ่อนแอบ้างได้เราคือคนเว้ยแค่นั้นแหละ
อืมอืม
นั่นแหละค่ะก็เลยแบบค่อนข้างทัชอะไรเงี้ยแล้วซึ่งช่วงนี้หนูก็รู้สึกเหมือนกันว่าแบบ
อืม
คือตอนแรกหนูก็แอบคิดว่าการที่ emotional อ่ะมันเป็นความอ่อนแอ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูเป็นภาพลักษณ์เข้มแบบเข้มแข็งตลอดอะไรเงี้ยหนู
อืม
หนูเล่าให้แฟนคลับฟังว่า อันนี้เป็นจดหมายที่หนูเขียนให้แฟนคลับฟังนะคะคือหนูก็พูดประมาณว่ามันเหมือนมีคนสองคนเดินมามีหนูกับคนคนหนึ่งเป็น someone เป็นนางสาวเอ แล้วถ้าเกิดแบบสะดุดก้อนหินล้มพร้อมกันตึ้งคนจะทุกคนอ่ะจะมาแห่นางสาวเอไปถามนางสาวเอมากกว่าถามหนูเพราะว่าภาพลักษณ์หนูดูเข้มแข็งเขาจะไม่มานั่งถามแล้วเขาจะไปถามนางสาวเอว่าเป็นไรไหมเป็นไรไหม เพราะว่าเขาคงคิดว่าหนูแบบ
อืม
เดี๋ยวออนก็ลุกขึ้นมาเองได้ออนเข้มแข็งออนแบบ ออนมันแบบดูกล้าโลกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดูแบบดูเป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยออนรับมือได้อยู่แล้ว
ใช้คำ
อ่า
เอออะไรอย่างเงี้ยมันแบบ ทั้งที่ความจริงคือหนูก็คงอยากให้ทุกคนถามหนูเหมือนกันว่า เฮ้ยออนโอเคเปล่า ใช่อะไรประมาณนี้เหมือนหนูเคยคุยแบบนี้กับแฟนคลับไปอะไรค่ะก็เหมือน
อืมอืม
ตอนนี้หนูก็เริ่มเปิดใจมากขึ้นเหมือนว่าความการที่เรารู้สึกเสียใจหรือการที่เราแสดงออกมันไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอเว้ยคือเราก็เป็นคนคนนึง
อืม อืม
เหมือนกันเลยค่ะก็เลยแบบมีความภูมิใจตัวเองระดับหนึ่งที่กล้าที่จะ
อืม
แสดงความแบบร้องไห้ออกมาบ้างให้เขาเห็น <laughs> ตอนแรกคือหนูจะไม่ค่อยอยากร้องไห้เพราะเวลาร้องไห้ออกสื่ออย่างเงี้ยมันมันจะเป็นมันจะอยู่บนโซเชียลตลอดกาลเลยอะค่ะมันก็เลยมีความแบบ
อืม อืม
กังวลเพราะว่าภาพลักษณ์อีกอะไรอีกหรือว่าเดี๋ยวโดนไปตีข่าวแบบไหนอีกเนี่ยเพราะแบบ <laughs> กลัวอะไรอย่างเงี้ยเออคือกลัวจริงๆทั้งที่ความจริงคือการร้องร้องไห้ทุกคนก็ร้องไห้ได้ทำไมเราจะร้องไห้ไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืมอืม
ก็เลยแบบร้องไห้เป็นเพื่อน
แล้วแล้วทำไมทำไมออนถึงถึงมีภาพลักษณ์แบบนั้นล่ะ
อาจจะด้วยความที่หนูดูเป็นคนมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยแบบด้วยความแบบอาจจะอายุค่อนข้างโตในวงด้วยแล้วก็
อืม อืม
เอออาจจะดูแบบ ภาพลักษณ์ภายนอกที่หนูดูเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้ว
ดู
อันนี้ขอพูด
จริงๆแบบว่าเหมือนว่า
สตรองดูเป็นแม่ออนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ได้ไหมคะ ขอพูดในฐานะเป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ
ว่าไงแก้ว
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่แก้ว
คือเหมือนกับสมมติว่า สักประมาณสองสามปีก่อนค่ะ
ค่ะ
เวลาด้วยความที่เวลาออนผิดหวังอะออนจะไม่พูด ออนจะแบบว่าไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรเว้ยคือออนจะไม่ยอม
อืม
เป็นตัวออนเองด้วยที่ไม่ยอมรับว่าออนเสียใจ
ใช่คือหนูไม่ยอมรับ
แต่เพิ่ง
อืม
เพิ่งประมาณแบบสอง
อืม
อืม
ปีมานี้ค่ะที่ที่ที่ออนยอมรับว่าเออพี่เสียใจว่ะแล้วออนก็ค่อยร้องไห้ให้คนอื่นเห็นว่าแบบ ว่าออนเสียใจจริงๆอะไรเงี้ยอืมเพราะว่าด้วยด้วยภาพลักษณ์ที่ที่
อืม อื ม
ที่ออนคิดว่าคนอื่นก็คงมองมองออนอย่างนั้นแล้วแบบตัวออนเองที่คิดว่าตัวเองเข้มแข็งด้วยแหละค่ะที่
อืม
ก็
ใช่
อืม
อาจจะไม่ยอมรับว่าแบบฉันเสียใจอะไรเงี้ย
พี่แก้ว
อืม
ใช่ค่ะ
คือคือพอเราพอเราคิดว่าภาพลักษณ์เรามันเป็นแบบนั้นใช่ไหมคือหมายว่าเราคิดว่าภาพลักษณ์ที่เรามีหรือคนอื่นที่มองเรา
อืม
อืม
มันเป็นแบบนั้นเราก็เลยนิยามไปเลยอย่างเงี้ยเหรอครับว่าแบบ
ค่ะ
เราไม่ควรจะ
ใช่ประมาณนั้นค่ะคือเหมือนหลอกตัวเองด้วยนิดหน่อยอย่างเงี้ยคือหนูว่าไม่นิดอะมันหลอกมาเกือบห้าปีแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมไม่เป็นไรค่ะหลอกกี่ปีก็ได้ไม่เป็นไรค่ะตัวเราค่ะ
แต่หนูก็ยังอยากหลอกอยู่เหมือนเดิมนะ
เอ้ย
เอ้ยไม่ตบ อ่าแก้ว่าไงคะ
ไม่แต่ในมุมหนูที่หนูเป็นพี่อะหนูเป็นพี่ออนค่ะหนูก็จะรู้สึกว่ามันน่ารักดีนะในวันที่เขาแบบ
อืม
พี่หนูก็เสียใจนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ร้องไห้ออกมา
อืมอืม
ซึ่งแบบว่าตอนที่เห็นครั้งแรกก็เฮ้ยเสียใจเหรอวะ
ไม่
อืมอืม
ก็แบบรู้สึกเอ็นดูอะเออ
เออไม่คือนี่นี่คือดีนะ
อ่อนแอบ้างก็ดี
เออ
อืม
อืม
ใช่จะบอกว่านี่นี่ไวนะแบบบางทีอาจจะ อาจจะต้องโตไปแบบอีกเยอะเลยก็ได้ที่แบบเราจะยอมรับว่าแบบ แก
ค่ะ
เราเป็นยังไงก็ได้เออ
อืม
ซึ่งคือไม่เป็นไรหรอกค่ะจะจะจะช้าจะเร็วอ๋อเอาแล้วไงคะ
นะคะหนูก็จะ ค่ะหนูก็จะยอมรับค่ะทุกความรู้สึก
อืมใช่ใช่
ยอมรับความเจ็บปวด ค่ะ
อันอันนี้ร้องร้องร้องเพลงใครอยู่คะคุณ
เพื่อ ไม่หนูคือช่วงนี้หนูพยายามแบบลองแบบรับรู้ความรู้สึกตัวเองมากขึ้นนะเหมือนแบบทบทวนตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะยอมรับความรู้สึกว่าเออรู้สึกแบบนี้รู้สึกเศร้าก็เศร้าดีใจก็ดีใจอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าซื่อตรงกับความรู้สึกตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืม ใช่ใช่ค่ะสำคัญมากสำคัญมาก
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็แบบมันมันไม่มีค่ะ ไม่มีคนให้คะแนนนะคะค่ะไม่เป็นไรเออไอเรื่องแบบ ความความซื่อตรงหรือว่าความรู้สึกเรามันไม่มีคนให้คะแนนไม่เป็นไรหรือถ้าใครจะให้ก็แล้วแต่เขาค่ะเพราะว่าไม่เป็นไรพี่ถ้าพี่ว่างก็เอาอืม น้ำหนึ่ง เห็นไหมฉันไปเจนคนสุดท้ายเธอ
ได้
ค่ะ
เออ น้ำหนึ่งค่ะน้ำหนึ่งมีอะไรแช